นี่เราพี่น้องเพิ่นมาอดสะยืดกินคาแทนขิง อดสะยืนกินลิงตั้งกระต่ายอดสะฟังหมอลำคือสุริยาผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีสักคนเด้อลองลาเด้อ โอ้ยสูงเงาเขาดีได้ผัวไปเตะการพ่อผัวดีเนาะโตเนาะ
เอาจังว่าฉายาสาวหมอลำแอวอ่อน
แต่ว่าหมอลำผู้ยิ่งบ่ทันมีผัวครับโสดอ่อยต่อยเสมออ้อยภาคกลาง อาจารย์ค่อนไว้เราคือยิ้มเปื้อยิ้มเปื่อยเลยโอ้ย
จากข่อยบอกยังกระโปบมือเอาโลด
ยังเป็นระเบียบเรียบร้อย
เบิ่งช่วงสีได้กันอยู่ละเบอร์นี่
เป็นแต่สีเขาเมื่อหนาเป็นแต่สีดีเมื่อหนาอยู่เนาะเบิ่งส่งเนาะ ขอบคุณอาจารย์มาวินคีย์บอร์ดขอบคุณอาจารย์เถียนขอบคุณอาจารย์คิดมือแซกครับขอบคุณที่ลืมบ่ได้คือไอ้ไส้ครับนะครับไอ้ไส้ใหญ่บอสใหญ่ของสุริยามาลีทองนี่แหละครับประจำอยู่น้ำเพลินนะครับบอสหนุ่มนะครับรถแห่หนุ่มเมืองเกินมิวสิกติดตามได้ครับอยู่ในเฟซนะครับในเพจนะครับรถแห่หนุ่มเมืองเกินมิวสิกนะครับผมเบิ่งได้ติดตามได้ช่อง YouTube ได้กันแล้วกันนะครับ โอ้ละนอ ลำใส่ดนตรีกับแค้นกับสิบ่คือกันบันได <laughs> แล้วว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละสาธุเด้อจงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อมอย่าได้เสื่อมอิทธิพล แล้วว่าขันไพบุญนินท่าเทวดาเห็นแห่ขอให้แผ่บารมี คุณพระชนกชนนี้ผู้บนมีคุณเลิศผู้กำเนิดผมมา ไต่นาคานาบุตรคุณมนุษย์ในโลกีขอให้มีเตสะให้ชนะทั้งลำคุณครูบาอาจารย์ผู้ฝึกสอนผู้เขียนถอดให้ทองคุณออกปองจงมาสิ่ง แล้วว่ามองใดใดขัดไปอาจจะได้ของขอให้ของปันลม ลำเด้อพอ ลำเด้อแม่ลำไม่ผูกคนชม ได้ลงควันมองนี้เอา ในคืนนี้ โอ ละนอ นนนอนเอ้ย เจ้าหน่อยเกิดมาล่ำเด้อน้องลาเด้อ ไป เอาเดินก่อนไปล่ำก่อนประโยคสักวันอาจารย์นดลตุย อันนี้ไปเป็นเกลือได้หละยังตายไอออก
ข่อยกันสิตามเจ้าไปจักหน่อยนี่ล่ะ
ฮึฮึ ฟอนไอฟอน จังสีในแม่เขาเอิญว่าคนมักมวน ขอบคุณครับแม่ครับ
เอาคือให้หน่อยแท้แม่
ทีมงานบยานเมียครับพี่น้องด้านหน้าเวที ผู้หนึ่งว่าลอยแม่ว่าไปเบิ่งงัวอยู่ขอกสักวันแล้วว่า บ่ได้แค่เห็นหมอลำแบะหมอลำสักวัน
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วใส่เมียเรียบร้อย
สิไป เอายากันนอนหลับให้เมียกินระบบป่า ละแม่นว่าเดโน แม่นว่าเดโนจังสาธุเด้อข้าสินบนอบนิ้วนอบนิ้วคมกามก่อนถวายย่อมือนบใส่แสนแลนน้อมเสถนอมคุณแก้วสามพระไตรดวงเองให้เด้อพอให้มาสิงอยู่เก่า อยู่เก่าให้มาเข้าอยู่สวงคุณเพิ่นกองกับคุณแม่ธรณีคุณเพิ่นกองกับคุณแม่ธรณีคือธรรมลีหลวงแม่ยงวังเยินเส้นมากกับผู้สิ่งไก่กุมคอมโพยมาอยู่ไกลขันไฟไฟยาพานคุณท่านเท่าเทวราชอินตาแดนผมมานาคเน่าในน้ำอีกจังหนึ่งขอให้น้ำมาอยู่ คุณผู้สอนสั่งเบอร์นี้ผมสีตั้งมาลำสู่แข่งขันสาธุเด้อผมก็ไหวทุกสารทุกสั้นคุณแม่ประชนดีทั้งชานกพอกิ้งเคยเลี้ยงขอให้เสียงของไผ่ดังวีพอยมีอิงดังเด้อพอดังเด้อแม่ดังบลิงเต็งต่อยมาจ้อยมนหูย้ำต่อสู่ยะได้อ่อนขี้ดินทั้งสมองว่าคิดให้เดินไหลปันน้ำถามหรือแก่แพ้ทำกำกึ่งให้มันเลื่อนอยู่เลื่อนคือทำน้ำฝนให้เลื่อนล้นอย่าหล่นต่ำเปอร์เซ็นต์สมเด้อพอสมเด้อแม่สมกับปิดดาราสักไก่คนยานเสียงหวานจอยก่อนฟังอย่าได้เบื่ออย่าได้เสียยี่ห้อเสียงของความแค้นอย่าได้เนียนผู้แงนแงนคือโซ่อย่าได้เนียนผู้แงนแงนคือโซ่ไหลเสียงใสของแค้นขี้คอยเงาซ้ำสอยลำเดินเยินอย่างยาได้ค่าได้ข้างทั้งผ่อนอ่อนนวลขอให้ล้วนเสียงอ่อนเรื่องลิงเรื่องใสดังลุ่มใช่ไหมไหลเลียนเลือให้กระพลแสนหาวางชวะแอกท่าขาเท่ายาแข็งให้แจมแจงหูหอเทนพบให้แจมแจงหูหอเทนพบให้มันย่อมือนบผู้มาลำโตวัวหันขึ้นเต็งเท่าให้อ่อนยามผมโยพองย้อนคือดำดังแมนลุกอ่อนแอนแอนแอนมือยกสองขาทกยังไปถ้วยฟอนอีกจังหนึ่งคือละครเขาเต้นเขาเต้นผู้คนเต้นเต้นตื่นจะเบิดขึ้นยาลาตึงก็ส่งเสียงส่งเสียงห้าตึงก็ส่งเสียง นี่นะเพิ่นบอกว่าเลียนน้ำหมอก็น้ำผู้จีกับผู้ก็ต้องวิวาทผู้ศาสตร์หาเหลี่ยมหาลายลักษณะตามการต้องไว้อ้อสักก่อนจังค่อยเต้นค่อยฮอนตามจังหวะดนตรีเด้อเสหมอนอิลีก็ลออีกจังหน่อยกับผมก็จังสิปล่อยลำสิ่งหรือเพลง เด้อป่าเด้อ ให้ดนตรีบรรเลงสติงขโมโจโจไว้ผู้ย่อผู้สาก่อนโจโจไว้ผู้ย่อผู้สาก่อนพวกไว้รุ่นยอนจะไปกระมวลเองมวนเองเสยไปกระมวลเองด้านหน้าเวทีมีแต่ผู้เบาซ้ำหน่อย14-15 ปี ประมาณ40 กว่าปีเป็นฝากไว้ธกส
ผู้ลังคนว่า
จะไปเบิกได้ป่าเด้อ
ผู้ลังคนว่าอันนี้ผู้บ่าวเฒ่าแต่พ่อแม่นเด้
ว่าจะไหนล่ะ
เขาให้เอิ้นว่าผู้บ่าวเก่า
ผู้เบาเก่า เก่ากับเขาตะแก้วดอกแอวก็ยังดีคือเก่าเบิ่งตาพาพอดแล้วบุญโอ้ อันผู้เสือสีดำแห่งคักเต้นฟอนเกี่ยวเปลืองพื้นที่พะโลพะงา <laughs> สุดยอดอาจารย์นักดนตรีครับ มือหนึ่งครับ ในอำเภอตะการพืชผล มือหนึ่งในอำเภอเราเสือกกมือหนึ่งในอำเภอศรีเมียงใหม่
เมื่อหนึ่งคือเมื่อหนึ่งกดคีย์บอร์ดเมื่อหนึ่งยกเหล่า
บอกมือหนึ่งเขาหำเขาขี่กาก ทีมงานนี่ครับบ่เมาบัวเช่าเลยทีมงานเนี่ย ฮะ ละแม่นว่าเด้อนางแม่นว่าเด้อนางกันฟังนางเกี่ยวที่เดียวเกี่ยวไม่พอได้นางเอ้ยพอบ่ได้แล้วอายแล้วอายบ่ไม่ลมผู้ใดสาวหมอลำไม่เขาเกี่ยวไกลไกล ใกล้ใกล้เนื้อละไม่ละไม่ผิวสากะสิวมาเย็นสะเม็ดในใจอาย ใจอายเป็นสวีสบอยลงทึบสบอยลงผู้ลงลงลงเองเป็นเดือน้องเป็นสมิงสะเพอสะเพอละเมอบาตาสิโกตัวต้องรอยจากไว้อูนอนปีตุกต้องตัวยากไว้อูนอนปียานละเสมาทำผู้แข็งแค่แค่หัวหัววันว่ากลางบึงใบโบกลมเดือน้องลมมาพัดปิดเบียงปิดเบียงพอดีอังกลางมองไปน้องบ่ลำงามผู้เดียวผู้นอนไทยตอนไทยให้เพิ่นลงมานี่ชาคนงามมาลำตาเสโกพานชันโทละนอเดินฝ่าบอกว่าดวงดาราใบหน้าน้องบุญน้องบ่ลำน้องบ่ลำพระแม่บุญไอ้พี่ ไอ้มีเชิญเจ้ายิ้มหน่อยน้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 อยมาพี่เมนูยิ้มยิ้มยิ้มผู้ยิ้มยิ้มยอดสู้ ยอดสู้ทำท่าเพ้อเพ้อตาสีนางเหมือนผู้สองดูยิ้มจังหวัดมั้งละ ยิ้มหน่อยอีหลีเนาะยิ้มไง โอ้จะไหนก็ได้เอาอันแนวใส่หัวอ้อมแขวไว้ผู้มลำผู้ยิ้มก็ได้
นะ อันนี้มันแม่นแฟชั่นเนี่ย
เป็นแนวไหนล่ะ
มันว่าอีนี่ปากหมาบนว่า
บัดย่ามน่ะเป็นตะล็อกดีเนาะล่ะเนาะ
ล็อกดีอยู่
เอาอุมาพรฟอนลาครับแบงลง ยิ้มนิดเถอะอีแม่หนูน้อยยิ้มหน่อยเราเวลาจะลำดวงตายอดมหาเสน่ห์ดวงตายอดมหาเสน่ห์ห้องดอกสเลนเตสเลลอยลมห้องดอกสเลนเตละสเลลอยลมเชิญชมยิ้มพอดีเอวที่พอดีแท่นางพวกงามแท่น้องแท่น้องพออยากซ่อนบ่อนนอนดอกซ้อนหอมกินมาริวันชึบดอกซ้อนหอมกินมาริวันตัวฉันอกสันลำพึงใบหน้าน้องนางนี้ก็ตึงทำให้ผมรำพึงคิดถึงคู่ชีวาใบหน้าน้องนางนี่ก็สวยผมน้องนางนี่ก็สวยผมเป็นมวยแก่เก้านารีชูชอบเมื่อน้องจำปีชูชอบเหมือนน้องจำปีมาหอมสักทีมาพี่กอดสักที สักทีจะได้ไหมแม่คุณบุญของไอสุริยะมันต่ำบุญบ่ข้าแต่ซ่อนก็เพียงพอแต่ตาดอกฟ้าก็จะเด็ดมาดมชึบดอกฟ้าก็จะเด็ดมาดมตัวฉันไม่มันจะได้ชมเพเด็ดมาดมเด็ดเด็ดมาดมมาดมกว่าจะเอื้อมไม่ถึงสวยจริงก็เยี่ยนักยิงโลกสวยจริงก็เยี่ยนักยิงโลกใครเราจะเหมือนคิ้วโค้งคิ้วโค้งก็เหมือนกับวงเดียนคิ้วโค้งก็เหมือนกับวงเดียนแค่เราจะเหมือนน้องนางได้ถือเมืองคนลือบอระบือบานไผ่หาไผ่กับโบโกคือเจ้าผู้สวยผู้สวยก็คือเจ้าผู้สวย ตั้งใจฟ้อนอีหลีแล้วนะเวทีก็ได้ โอ้ยสุดยอดอีหลีป๋าสุดยอดสุดยอดเขาท้าปานเลือดเจ้ากันยังไง <laughs> เอาหนึ่งจักก่อนอาจารย์หนึ่งจักก่อน จะมอบหน้าที่ให้น้องเสาลาเฮ้าโมนี่ แต่จัดผลงานเพลงเนาะล่ะเนาะสักก่อน น้องสาวคอยกับบัวได้รับดน ไปแต่รถแห่ไปแต่ว่าได้ตี อ้าวผมเป็นหยังเอา คอยเด่นคอยกินคอยเด่นคอยเมาเดี๋ยวมันก็สิเข้ากันเมื่อหนาดอก สัมปาเฮ้าโมนี่ละสายเดียว ไปเบิ่งงัวในเด้อป่าเด้อไปดังไฟให้งัวในเด้อ <laughs> เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่พ่อเขาแล้วสิพานางเดินยางเขาแล้วสิพานางเดินยางมองเบิ่งสองก็กว้างทางขอบข้างขวาใส่ไม่หาลำแม่ข้าออกท่าเดินดงนกนางสาวบ่าวจีสาวจ้อยอ่อนสลายมันเดป่าเดป่าทะลังหน่อยอ่อนศิลปะแม่นลำก่อนลำก่อนที่จะเลื่อนอยู่ได้อยู่ได้จนเข้ากระทำการขอวิ่งวอนทุกท่านทุกท่านคิดอันปรับปรุงให้พายุงแม่นศิลำศิลำอยู่ยงคงเทจากว่าลำเนื้อละแม่นเดียวดีเดียวดีสิพระนอนใส่โดนเอ้ยนั่นนาเป็นจังหวะแม่นบุกใจค่อยทะลุกเด้อแม่นขึ้นพรขึ้นพรโยย่อนใส่กันจันแล้วจันเจ้าใส่เสียงแค่กับเสียงลำมวนกันขันเจ้าพ่อเข้าแล้วแขนขาพรแอนปอนปากโก เสียงแคนจากแดนศรีวิไลเสียงใดก็ไม่เหมือนเสียงแคนเสียงแคนดังขึ้นและอยู่บนเวทีนั่นคือดนตรีของชาวอีสานทุกท่านละบ่จงฟังดูทุกท่านละบ่จงฟังดูเสียงแคนนี้คู่กับเสียงลำก่อนไป วิ่งวอนนี่ดีเด้อเจ้า วิ่งวอนไหลดีเด้อเจ้าพี่น้องฟังเอายาวเปล่าเปิดเบื่อซอยกันเชียเสียงลำนี้ไว้ซอยกันเชียเสียงแคนนี้ไว้อะไรเทียมแม่นไปป่ามาเทียบกันดาควันตาของพี่กันดาควันตาของพี่มองได้บอดี อาภัยดู เสียงแค้นพระโบกวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานครับ ตั้งแต่พอตั้งแต่แม่แค้นเต่าเดียวรับเบิดขึ้นสอดแย่งคู่มือในยุคพัฒนายุคมาเอาเขายุคเสาออกดอกยุคหลอกยุคล่วงนะครับ ยุคสตริง ยุคสตริงความรู้นะครับเพราะว่าเมื่อนี้นะครับพัฒนาขึ้นมาเป็นประยุกต์ใส่พิณใส่กลองใส่กีตาร์ใส่เบสใส่แสกเขาจะเรียกว่าลำซิ่งพัฒนาลำซิ่งลำใหม่ บ่ไปหยัง <laughs> จะหน่อยจะจัดผลงานเพลงสารพัดเปลี่ยนไปมือนี่โมลองหมอลำเฮาไล่ขู่ไล่คนครับขึ้นคนละเล็กคนละน้อย เอาเงินละเงิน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 เอาเงินละเงิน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 อำนาจเหลือเกินทุกคนปรารถนา ทุกคนละอยู่ในโลกาทุกคนละอยู่ในโลกาบ้านนอกบ้านนาไม่ว่าใครไม่ว่าที่ไหนต้องการแต่เงินเอาฟังละฟัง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 เอาฟังละฟัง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 เสียงนี้ที่ดังโปรดฟังเถอะนาเสียงนี้ละที่ดังแว่วมาเสียงนี้ละที่ดังแว่วมาจากหนุ่มบ้านนาหัวอกระทมรักไม่เคยสมใจปองรักพี่นะอีหลีอลอ รักพี่นะอีหลีอลอนี้จากพ่อนี้ตามได้ไหม ความรักอยู่ในดวงใจ ความรักอยู่ในดวงใจไม่ว่าที่ไหนจะหายห่วงไปหลอกไปลวงจะมันละนาขันเหลียวเด้อแม่นเห็นหน้า ขันเหลียวเด้อแม่นเห็นหน้า เข้ามาคือกระดานพ่ออยากมา ลงไปเอาไปให้ไปเย้งเจ้าผู้น้อยดอกแดงให้พี่แต่งดอกจากแสนพี่สิขายหมอแค่แต่งเอาพนานองขันเก่งบ่เป็นพี่หมอลำมันเองกะสิก่อนพ่อหมอพี่กะสิกงสีกงพระสีกงสีกงผู้น้องนองอยู่อย่างคืนน้องนานี่นานนในนี่นา นานานนในนี่นา หังตาติ้งมัมติ้งมัมฮึบหังตาบูติ้งมัมติ้งมัมได้ผัวหมอลำมันเด้ได้ผัวหมอลำมันเด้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 มันเด้เด้
ดีอีหลีบ่
ไอ้สุดยอดเลยล่ะ
ดีไปทางไหน
ปัจจัยสี่โตจำไว้โลด
มวนพี่น้องมวน อีพอบ่อยากให้โศกให้เศร้าดอกเมื่อนี้อีพอหมอแค้นเฮา หมอพูดเอ้ยลูกหลานมาเยี่ยมมายามแล้วเด้ออีพอเด้อ อาทิตย์ขึ้นผ่อนคลายเมื่อสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์สว่างแม่น้ำโขงมันเลียมา สาวคงเทียมเมื่อนี้คนรักลาเยือนเธอฟ้ามันเบิดเฮียงลาคอยมีไม่ช่วยว่าสมรัวคอยเธอ คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใส่ว่าเสียดังภาพจะเสียบ่ลบงวย ตัวเฮก้อยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา เชื่อ เยืนคอยท่าวิ่งมีผ้าแสงหึงเด็ดเป็นเมียวพระเจ้ามันเดาอยู่ใจนัดน้อยมีไม่ของแขนเออน้องแฟนบ้านกันเรื่องดาวันมาท่าน้ำตาเนี่ยหลังพี่รักฮักลงมาสมนัวหากเฮีย ตะวันแดงพอรับมันใหม่มาแต้มสกายหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักไป ให้รู้ว่าเป็นท่าใจบ่มันเนียนคือสีเต็มผ้าเอ็นไม่มักหนาง่ายแท้หนูใจชายหมดความหมายคือหมอกเดือดแสงความหักอ่อนแหงมันละลอยทางใจ ปาบเพียงสี่สองพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนว่าท่านโดนก็เปลี่ยนไป บางเที่ยวโค้งกันเหล่าไทยน้ำตาไหลล่วงยาวยาว อาเจ้า ลงหนาวตามหัวใจตื่นเฮ้ลงหนาวตามหัวใจตึงอันความคิดเรื่องก็เรื่องง่ายไปเยอะทั้งหัวมันควันเจ้าเจ้าหนาวหัวอันเตือนใส่กันมีคนกอดกันให้ลงเพื่อนหัวเย็นแค่หัวเสียวปีพันทำไมใจดามาช่างทำลงได้ คนเห็นปากบาดใจ เจ็บหลายเด้อ อาเจ้าอีแม่เจ้า ไม่ใหญ่ข่อยคือบ่มาฟ้อนน้ำหมู่บัดนี้มาไม่ใหญ่มา ฟ้อนแต่อยู่บ้านบ่ได้เด้มาฟ้อนอยู่หน้าห้านพร้อม อายุยืนอีก10-20 ปีอีแม่